เดินมาบริเวณจุดนี้ก็พบเจอเห็ดป่าที่สวยงามดอกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเห็ดที่สามารถกินรับประทานเป็นอาหารได้นะครับ เกิดในพื้นที่ป่าดงดิบแล้งนะครับ ในช่วงนี้ก็มีความชื้นมากนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ ของเห็ด เป็นเห็ด ระโงกนะครับ เห็ดระโงก ตรงนี้มีอยู่ 3 ดอกบานแล้วก็ 2 ดอกที่ยังไม่บานนะครับ ยังตูมอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ ผู้คนอาจจะไม่ค่อยเข้ามาบ่อยนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงไหน ไม่ค่อยมีผู้คน หาของป่าหรือว่าเดินบ่อย ไม่มีการรุกราน พืชพันธุ์เห็ดป่าก็จะมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับ ก็มาดู ใกล้ๆชัดๆนะครับ ดอกบาน ขาก็ยังสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ไม่ไกลมากนักนะครับ ก็มีดอกตูมที่สวยงาม 2 ดอกนะครับ เกิดอยู่เรียงเคียงข้างกันนะครับ และนี่ก็เป็นอีก 2 ดอกตูมนะครับ ที่มีความ ใหญ่สมบูรณ์นะครับ เกิดไม่ห่างกันมากนักนะครับ กับดอกบาน 1 2 3 4 5 บริเวณพื้นที่ตรงนี้มีอยู่เห็ดระโงกอยู่ 5 ดอกนะครับ